Hello สวัสดีเพื่อนๆชาวคอเป็นหนังชาวมาเวลและนี่คือ Reaction ตัวอย่าง Thor Love and Thunder Thor ด้วยรักและอัสนี ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างเต็มแล้วนะฮะมาเมื่อเช้านี้ผมตื่นสายก็เลยดูช้านิดนึงถ้าตัวอย่างมันมาเช้าเนี่ยก็จะดูช้านิดนึงนะฮะอ่ะมา Reaction ดีกว่าครับว่าเป็นยังไงนะครับเฮ้ยก่อนจะ Reaction ผมขอฝากช่องใหม่หน่อยนะครับวันเนี้ยสามทุ่มนะหลังจาก Reaction หลังจากดู trailer นี้แล้วเนี่ยผมจะไปคุยกันแบบช็อตต่อช็อตที่ช่องใหม่ผมช่องอคติหนังครับผม search กันเข้าไปแล้วก็กดติดตามมันได้นะครับแล้วก็มาคุยตัวอย่างทอเนี่ยนะว่าแต่ละฉากเนี่ยมีอะไรน่าสนใจอะไรยังไงบ้างคุยกันแบบมั่วๆนะฝากติดตามด้วยนะครับอ่ะสองนาทีสิบสี่ครับโอ้โหตื่นเต้นมากเลยนะสำหรับทอชอบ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 เออเห็นตัวอย่างเนี้ยเขาลุ้นกันว่าจะมีคริสเตียนเบลตัวร้ายชื่อว่าอะไรนะกกอะไรสักอย่างอ่ะมาปรากฏตัวใน ตัวอย่างนี้อะอะไรอย่างเงี้ยจะมาเปล่าวะดูดิหนึ่งสองสาม
Kids, get the popcorn out. Let me tell you the story of the space Viking, Thor Odinson. He was no ordinary man.
ต่อ
He was a god. After saving planet Earth for the five hundredth time, Thor set off on a new journey. Well, he got in shape. He went from dad bod to god bod.
โอ้โห ลากการ โอกาส
And after all that, he reclaimed his title
อ้าว
as the one and only Thor.
เฮ้ย
Oh, spoke too soon.
Jane?
เจน คอนไม่กลับไปหาทอครับไปหาเจน
The old ex-girlfriend.
แฟนเก่าที่ไม่เก่า
What's it been, like three, four years?
Eight years, seven months and six days, give or take.
ก็เป็นเจนในโลกหลักนะ
Am I uh, sensing feelings?
Well, you're right.
<laughs> มีมุกแบบเยอะแยะเหมือนเดิมนะใส่มุกเต็มเลย
The only ones who gods care about
เฮ้ยตัวร้ายมา
is themselves.
มาแล้วครับใช่ไหมนี่
So this is my vow.
พี่ยังโหด
All gods will die.
เฮ้ยใช่คริสเตียนเบลจริงๆด้วยหน้าตาใช่เลยโอ้โหปรากฏโฉมแล้ว
I just want to say that was very, very impressive what you did back there.
โหด ว่ะ โอ้โหเจนได้โชว์แบบพลังโชว์พาวเยอะว่ะ โอ้โห
You never forget
โหดูพลังมันดิ เมื่อกี้ก็บอกว่าเป็นเทพซุดเหรอ
You,
โอ้โห มีฉากสู้กับกอ
like the other gods never kill.
ด้วย
Not something worth fighting for.
เฮ้ยมันเหมือนเป็นธีมขาวดำเนาะเวลาสู้กับไอ้กออะ แบบ ทีมข้างๆเนี่ยกลายเป็นขาวดำไปเลยเพราะอะไรวะ
Let's see who you are. I take off your disguise.
And flick.
เฮ้ย ฉากปืนโป๊เลย
Flick. Oh, damn it!
โอ้โหเสกลม
Should we help them? And eventually.
อ้าวแล้วไปนั่งอะไรกันอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยหุยเหมือนบู๊กับอะไรเนี่ย มองไม่ทันว่ะเฮ้ย เฮ้ยตัวอย่างแม่งก็ดีเหมือนเดิมนะเออเผยเยอะกว่า teaser นิดนึงก็จบแล้วนะสำหรับ Reaction Thor Love and Thunder นะครับผมเป็นตัวอย่างเต็มนะครับแม่ก็บอกเลยว่าเป็นตัวอย่างที่น่าจะยั่วแฟนๆ Marvel ได้พอสมควรเลยนะฮะกับเรื่องราวในทอภาคนี้นะฮะภาคสี่นี้นะก็ดูแล้วโทนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็มีครบอารมณ์เลยนะออกไปในทางแบบมีทั้ง comedy เนาะมีทั้งดราม่ามีทั้งความรักแล้วก็มีทั้งแบบความดิบความเถื่อนนะฮะโอ้โหแล้วดูแบบความน่ากลัว horror มาด้วยนะกับไอ้ตัวร้ายที่ปรากฏตัวนี่แหละความน่าสนใจใน trailer เนี่ยทั้งหมดน่าจะเพ่งเล็งไปที่ตัวร้ายไอ้กออะไรนี่แหละฮะที่แสดงนำโดยคริสเตียนเบลเขาบอกว่าเป็นนักล่าเทพเจ้าอ่ะเป็นนักล่าพวกเทพพวกอะไรอย่างเงี้ยชื่ออะไรนะกอ The God Butcher แม่ซึ่งตรงเนี้ยผมไม่ได้อ่าน comic น่าสนใจมากเลยว่าในหนังเนี่ยมันมาตามล่าพวกเทพทำไมแล้วมาต่อสู้กับทอทำไมอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจแล้วแฟนเก่าอย่างเจนฟอสเตอร์ทำไมมันมีพลังเหมือนทอแล้วสามารถถือค้อนทอได้อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยน่าสนใจไปหมดเลยนะถ้าคนไม่ได้แบบว่าศึกษาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยต้องไปดูเหมือนเดิมครับอ่ะก็ประมาณนี้นะถ้าตัวอย่างนี้ให้คะแนนแล้วกันผมน่าจะให้คะแนนประมาณ ผมให้สี่เต็มห้าแล้วกันระดับความชอบนะฮะแล้วยังไงก็อย่าลืมนะครับสามทุ่มคืนนี้นะไปเจอกันที่ช่องอคติหนังเดี๋ยวมาคุยกันช็อตต่อช็อตอีกครั้งนะฮะเพิ่มเติมรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยมีน้องที่แบบว่าพอมีแบบข้อมูลอะไรมาร่วมวิเคราะห์ด้วยมั่วๆซั่วๆกับผมไปสนุกดีครับมานะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ปักหมุดครับเข้าไปกดติดตามด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ